แอน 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 สวัสดีหน่อยลูก สวัสดีครับ หน้าใสบ่พี่น้อง หน้าใสบ่ ตอนนี้เปิดไฟ เปิดไฟ กำลังได้เตียงใหม่ครับ พอดีไปซื้อเตียง เอ้า โอ้ย ว่าจะ โอ้ เอาเข้าไปนี่เนี่ย โอ้ ดีแล้ว เพิ่นอันจัดให้ไหมติลูก
อันไหนครับ
นี่พรมนี่เขาเอาขึ้นไปให้สุดใช่ไหม
ใช่ครับ ผมทำเอง
โอ้ เก่ง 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 โอ้ เก่ง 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 ครับ ได้เตียงใหม่ ไปซื้อเตียงใหม่มื้อนี้ พ่อพาไปซื้อเตียงใหม่ ว่าเตียงน้อง เตียงเก่าน่ะมันดังอิดแอด อิดแอด เพิ่นเลยอยากดังอุกอัก อุกอักบัดนี้ เขาเลยเอาเตียงใหม่ อันนี้ เตียงขนาดส่ำเก่าแล้วครับ กำลังประดับไฟ กำลังประดับไฟใส่เตียง
สายเส้นเดียว
อะไร ฮะ มันติดเฉพาะด้านนอกใช่ไหม
ไม่
แล้วจะไปติดไหนอีก
ไม่รู้
ก็ขอบเตียงนี่ไง ขอบตู้แป้งนี่ไง ตู้แป้งไง ไม่งั้นลูกเอาประตู ไม่ก็ขอบหน้าต่าง หรือไม่ก็ตู้เสื้อผ้า หรือจะกรอบรูปตัวเอง เอากรอบรูปตัวเองอะนะ เออ ตีกรอบเลยนะ หัวเตียงเด้ หัวเตียง กรอบหัวเตียงเด้ ขึ้นไปนำสันเตียงไหม ขึ้นไปนำสันเตียงเรา ไม่ ก็ลูกเอามาเสียบนี่ไง ลูกก็ นี่เสียบนี่ก็มานี่ไง เดินมานี่ไง นอนควงอีก อยากนอนควงปะ นอนควงคือ
นอนที่
เอ้า บ่แม่นเด้
นอนแบบไม่ให้ใครนอนด้วยอะ
เอ้ย บ่แม่น
แม่น
นอนควงกับนอนดินคนละอัน คันนอนดินก็จังซี่ก็ นอนดินเขาสิตีตอน ตีตอนดิน นอนควงก็คือไปแบบนอนบ่สุภาพ นอนไม่เรียบร้อย นอนไม่สุภาพ อันไหน อ๋อ ได้ 45 โอ้ คุณเกษมได้ 45 เกษมได้ 45 เท่าไหร่ เกษมได้ 45 เท่าไหร่ คุณเกษมได้ 45 100 โอ้ ครับ ดีใจด้วย ดีใจด้วยครับ เดี๋ยว อะไรนะ เตียงเก่าเพิ่น เตียงเก่าเพิ่น เตียงเก่าเพิ่นขึ้นเต้นใส่คักโพด <laughs> ว่า มันก็ดังก่อน ดังแต่เก่าแล้วครับ เตียง ครับ มันดังแต่เก่าแล้วล่ะ ที่แรกว่าสิให้ช่างปูนขึ้นมาก่อแบบเตียงถาวรให้เพิ่น แบบ <laughs> ก่อเตียงปูนเอาตีลังกาได้ เฮ็ดเป็นเวทีน้อยลำซิ่งได้เลยนะครับ แต่เพิ่นว่า เพิ่นย้านเพิ่นตีลังกา ย้านขอบตำขอบเตียงครับ ย้านตำขอบเตียง อันนี้เดี๋ยวค่อยเจาะ เอาไว้ตรงประตูก่อนก็ได้ลูก หาอะไร หาอะไร เดี๋ยวหาอะไรมาเจาะ เออ หาอะไรมาเจาะ
ไม่สวยครับ
ไม่สวย คนบ่สวยติ หยัง
ไม่รู้ว่าคนนั้นไม่สวย
คนไหน คนไหนบ่สวย มีติคนบ่สวยอยู่หั่น
เดี๋ยวผมสิ โอ้ย ผมบอกว่า กระปุกออมสินเลย หกกัน ลบกัน
โอ้ย เอาหาผ้าชุบน้ำมาเช็ดหัวเตียงลูก
เขาไม่เช็ดให้เหรอ
บ่ เขาบ่ทำความสะอาดให้เฮาปานนั้นดอก เขาก็มีหน้าที่มาติดตั้งซื่อๆ เราต้องมาทำความสะอาดเอง สวัสดีจ้าพ่อลูก สวัสดีครับ พี่น้องเจ็ดคน หวยอั้นบ่ถูกค่ะครับ โอ้ย เสียดายอยู่ เพราะว่า คือคนฝันเห็นพ่อสองสามคนที่ฝันเห็นพ่อนี่ รอบก่อนที่ไอ้ซี่มันฝัน ฝันว่าแม่เอิ้นไปเอาเงิน เอิ้นมาเอาเงินอยู่บ้าน ที่มันออกหยังก่อ 41 บ่ 14 บ่ ครับ ก็ออกเลขที่บ้าน บัดนี้ก็ฝันว่าพ่อตาย ฝันว่าพ่อตาย พ่อก็บอกคือว่า เออ ซื้อเลย คนบอกขึ้นก็ซื้อ 54 ไว้โลดซั้นดอก แต่ว่าแอดมินเฮาก็ถืกกันอยู่ครับ อ๋อ พอดีอันลูกกำลังอัน พอดีให้ช่างเพิ่นเอาเฟอร์นิเจอร์ เอาไอ้เตียงมาส่งครับ เตียงมาส่ง เตียงมาส่งก็เลยกำลังให้ลูกประดับเอง ประดับไฟเพิ่นเอง ครับ มาลัยแกะฝากไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ในห้องนี้ไม่มีมาลัยแล้ว ด้วยความปรารถนาดีของพี่น้องแอดมินทุก พี่น้อง FC ทุกคนนะครับ พี่น้อง FC ที่รักทุกคนที่เป็นห่วงลูกครับ ตอนนี้ก็คือเอาไปฝากไว้แล้วครับ เอาไปฝาก กำลังรวบรวมเก็บหอมรอมริบเพื่อที่ไปเฮ็ดครัวให้แม่ เฮ็ดครัวให้แม่ เพราะว่าแม่อยากได้ครัวก่อน ยามฝนตก น้ำมัน ยามฝนตกน้ำมันอยาก เอาเลย เอาเลย เอาเงินจากกระเป๋าพ่อนี่นะ ที่มาจากไส หล่นลงมาจากฟ้าติ เป็นเงินเทวดา เบิ่งก่อนว่าสิปูผ้าที่นอนเป็นบ่
ตอนนั้นบอกว่าลายไหนอะไร
ไม่ ลูกต้องมานี่ก่อน มาดึงข้างล่างลงก่อน ดึงข้างล่างลงไปเลย เชื่อพ่อ มายกที่นอนขึ้น แล้วลูกก็ดึงถอยหลังขึ้นมา ดึงที่นอนขึ้นก่อน อย่าเพิ่งไปจับผ้า เอาจับที่นอนก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปู เดี๋ยวยกที่นอนก่อน ยกที่นอนลากลงไป ยกขึ้น ยกที่นอนขึ้น
อ๋อ
ยกขึ้น แล้วก็ถอยปิ๊บ พอแล้วประมาณนั้น แล้วลูกไปสวมหัว สวมหัวที่นอนทั้งสองด้านเลย
สวมหัว
เออ
มันเหยียบได้ไหม
เหยียบได้ลูก ขนาดกระโดดยังกระโดดได้ แต่ถ้าหากว่าเตียงนี่ดังอีกบัดนี้ก็คือสิได้ก่ออิฐปูนนี่ดีแล้วพี่น้อง หรือว่าจะเอาเตียงแบบ เอาเหล็กแบบอย่างหนา เชื่อม เอาเหล็กประปาเชื่อมเป็นเตียงเลยบาดนี้
ประตูนะครับ ร้อน
โอ้ ครับ เพิ่นเกิดมาอยู่โรงพยาบาล เกิดโรงพยาบาลห้องแอร์ เพิ่นก็เลยถืกความร้อนบ่ได้ ถืกความร้อนเพิ่นสิเปื่อยว่าซั่นพี่น้อง ทำไมไม่จัดให้มันเข้ามุมดีๆ อะลูก เข้ายัง อันนี้ยังไม่เข้าเลย ลองเอาตรงมุมมันเข้าขอบ ขอบหัวบนนะลูก หัวบน นี่ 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 เห็นไหมนี่ นี่ นี่ เอาหัวมันมาเข้ากับมุมนี้ มันเห็นไหม ข้างล่างมันยังไม่ถึง ยังไม่ถึงหัวมุมนี่ นี่ มุมนี้มันต้องอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ เออ นั่น
อันนี้ก็เลยอะ
เลยไม่เป็นไร เลยไปข้างในไม่เป็นไร เลยเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้เหรอ ฮะลูก ฮะ เลยเขาย้ายมาพี้ติ
ครับ
ย้ายมาเลยคือบ่บอกพ่อ ฮะ เรื่องว่าผ้าปูที่นอนใหญ่กว่าที่นอน ปกติผ้าปูที่นอนรุ่นนี้มันต้องรุ่นที่นอนหนา
ได้
ได้อยู่ เปิดแต่ยามนอนเท่านั้นลูก ยามตลาดเขาบ่ต้องเปิด <laughs> อะไร พ่อกัน พ่อเขาดู <laughs> พ่อที่นอนเต้ากี่ฟุต 3 ฟุตครึ่งครับ <laughs> ที่นอน 3 ฟุตครึ่ง น่ารักจัง คุณพ่อสอนลูกคืออย่างจริงๆ <laughs> เห็นขึ้นเตียง ขึ้นเต้นบนเตียง อ๋อ ลูกเคยเต้นบนเตียงอยู่ติ ฮะ เพิ่นบ่ให้เต้นเทิงเตียงเด้ อ๋อ แสดงว่าเพิ่นอยากได้เตียงใหม่ เพิ่นเลยมาเต้นให้มันเตียงเก่าหัก โอ้ มีแผนตัวนี้แหม
ว่าไป
เออ มีแผนปานใดแท้ ซื้อถุงใหญ่มาใส่ตุ๊กตาไว้เด้อล่ะ จั่งบ่มีฝุ่น อ๋อ ครับ ครับ เดี๋ยวไปหาถุงใหญ่มาซื้อใส่ตุ๊กตาไว้ พ่อเต้าชอบสีอะไรคะ
สีอะไรก็ได้หมด
สีอะไรได้หมดครับ
อ้าว
What? โอ้ เจ้าขันบ่ครบ เอาไปจะขันไหม
สิบอก
เออ ละคน คนละคน ละคน ละคน นี่มันกระแทกไปไหมลูก มันชิดไปไหม
ไม่ มันได้อยู่ครับ
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับ มันได้ แต่ผมไม่ใช้นั้นแล้ว ผมย้ายมาเอาเสียบตรงนี้แทน
ตรงนี้มันชิดไปไหม ถ้าชิดพอกลัวสายไฟมันหักแล้วมันขาด
ไม่เป็นไรหรอกครับ
พ่อเป็นห่วงกลัวเต้านอนไม่หลับ ต้องเปลี่ยนที่นอนแบบหนาค่ะ ครับ เพิ่นก็อยากได้ที่นอนแบบสูงๆ อะล่ะ แต่พ่อได้ว่าเอาแต่เตียงไว้ก่อน ที่นอนพ่อนอนได้อยู่ก็นอนไปก่อน ฮะ
พี่บีมา
อ๋อ ครับ เพิ่นอยากได้ที่นอนแบบสูงๆ อะล่ะ ก็เลยเอาเตียงไปก่อน ที่นอนไว้ตามมาทีหลัง <laughs> ที่นอนนี่ก็น่าจะ ก็บ่ค่อยนอนดอก ที่นอนนี่ก็ได้ น้องพักก็บ่ค่อยนอน นอนดีหลายตื่นสายครับ ที่นอนต้องนอนแบบมีหนามจั่งตื่นเร็ว <laughs> ยกมือหาอยู่ <laughs> EP ต่อไปใครมาบ้างพ่อ ตอนนี้ฝากมะม่วงสุกให้พ่อเอ๊ะได้รับยังคะ จะเน่าก่อนหรือ เอ้า บ่แม่นมาแต่เที่ยวพุ้นบ่ ไอ้ติ๊ก ลูกติ๊ก มาแต่เที่ยวพุ้น พ่อก็กินเรื่อยๆ อยู่เด้ กินซุมื้อซุมื้ออยู่ คันมาลังเดียวแม่นบ่ เพิ่งฝากมา ลูกติ๊กเพิ่งฝากมาลังเดียวแม่นบ่ คันฝากมาลังเดียวพ่อก็กินซุมื้อนี่ล่ะ กินเท่าซุมื้อ กินตั้งแต่มันบ่ทันได้สุกจนมันสุกแล้ว ซื้อเตียงใหม่แล้ว คืนนี้ฝันดี <laughs> เอาสามตัว ผ้าปูสีฟ้าสวยมากลูกหลาครับ โดเรมอนครับ โอ้ย ชมพู <laughs> ชมพูสองคนบ่มีหม่องนอนก็เลยพี่น้อง <laughs> ตุ๊กตาเต็มห้องคือเก่า <laughs> เอาตัวนั้นไว้ไหน <laughs> ตัวนั้นจะไว้ไหน
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน ก่อนนอน <laughs> ถึงแล้วครับพ่อ อ๋อ ค่ะ คือคันแม่นว่าอีกลังที่ลูกติ๊กฝากมาแต่พุ้นก็คือได้กินแล้ว โกลเด้นอยู่ไส หยองน่ะ มันโกลเด้นตัวนึง หยอง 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 โกลเด้นของแม่โอแหละที่เอามาให้ตัวใหม่ เอ้า ใครจีจี เดี๋ยวมานี่หน่อยลูก โอ้ย มาหาหน่อย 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 โอ้ หาพ่อหน่อย หาพ่อหน่อย โอ้
เยอะมาก
ก็อยู่ในครัว
ในครัวทุเรียน
มาค่ะ มาจากข้างหน้า
ไปไหนมา
มาถ่ายรูปให้ดู ถ่ายมิสแกรนด์
มิสแกรนด์ มาแล้ว
มันมีผ้าไหมแพรวาไหมคะ
สวัสดีค่ะลูก เห็นไหม พ่อไลฟ์อยู่เนี่ย สวัสดี อะไรนะลูก
มีผ้าไหมแพรวาไหม
พอดีแม่โอฝาก โอ้ย นั่นกระเป๋าไม่ใช่
มีผ้าไหมแพรวาไหมคะ
ไม่ ของแม่โอเป็นผ้า แต่มันไม่ใช่ผ้า เป็นผ้าอินเดีย ผ้าไหมแพรวา มีแต่ผ้าขาวม้าแหละคุณพ่อ
ขอผ้าขาวม้าด้วย
ผ้าขาวม้า
หยองมีผ้าไหมแพรวาไหมหยอง
ไม่
อยากมี
ผ้าขาวม้า ลองถามนารักดูสิว่านารักได้เก็บไว้ในห้องนอนไหม
นะครับอยู่ในห้อง
หรืออยู่ห้องรับแขกอยู่ห้องครัวนารักทำอาหารอยู่ห้องครัว
แม่อยู่ในห้องครับแม่
อ๋อเหรอแม่เข้าห้องแล้วสิ
ครับ แม่ตุนนั่นไป
เหรอไปเคาะห้องแล้วขออนุญาตเข้าเลยลูก พวงเดียว พวงเดียว อ๋อ แพรวา <laughs> บ้านยองเลยกาฬสินธุ์อ๋อพอดี <laughs> บีบีมาจะมาเดิน ไลฟ์เดิน <laughs> ฝึกซ้อมเดิน <laughs> ส่งมาอีกค่ะเมื่อวาน สุพร้อมท่านวันนี้คน
เสียงอะไร
คน
ตามผม
คนอะไรเนี่ย
นี่ใช่ไหม
คนเซ็นรับแล้วครับพ่ออ๋ออย่าลืมอ๋อแสดงว่าอยู่ในบ้านพัก
ร้อนมากอยู่ด้วย
เอาก็เปิดที่ลูกก็เปิดตัวใหญ่เลย เปิดตัวใหญ่เลย
อยู่ห้องนี้หมดเลย
เดี๋ยวก็ออกไปแล้ว เดี๋ยวให้ลูกจัดที่นอนก่อนเดี๋ยวพ่อเกะกะ
ไม่เป็นไม่อะไรอ่ะ
ครับ อ๋อหมูยอ <laughs> หมอนหมูยอเหรอ
ไม่รู้ยอด้วย พ่อแม่ฝากขอบคุณ พ่อคะ